วันนี้เราเดินทางมาถึงวัดดอนไร่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบสรีระหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่นะครับ ธูปเทียนจุดไหว้ด้านล่างนะครับ ดอกไม้ นำขึ้นไปด้านบน นะครับ จะเข้าไป กราบสรีระหลวง ปู่กันนะครับหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ โอ้ ข้างใน สวยงามมากนะครับ ผู้เสียงเซียมซี ที่นี่ยังมี สรีระสังขารของหลวงปู่อยู่ สำหรับพระคาถา บูชาและระลึกถึงนะครับหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ ในบทนี้นะครับ แอดมินเสี่ยงเซียมซี หน่อย ขอโชคเผื่อทีมงานด้วยนะ เผื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อือหือ
ลงไวมากเลยอะ
เจ็ด
เจ็ดอะไร
เอาอีกสักตัว สองห้านะครับ โอเค ขอบารมีหลวงปู่นะครับ หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ ปกปักรักษาคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำคลิป ไหว้พระทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ คลิปสั้นวันนี้นะครับ หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ นะครับ มาถึงก็ ทำบุญตรงนี้นะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียน นี่